จากหลังคาบ้านนี่
สี่สิบ สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด อันนี้นะอันนี้นะซื้อมาแต่ทั้งเฮาเนาะอันนี้นะ
ซื้อทางเฮาแล้วซื้อในสวรรค์นี่ผ่าน
เอาน่ะใส่ใส่ของลาว
ไปของลาว
ใส่แล้วสัญญาณมันบ่แฮง
สัญญาณบ่แฮง
เลยมาเปลี่ยนนั่นเป็นซิมไทยเขา
อืมเป็นไทย
โอ้ซิมทุมุก
ซิมทูมุ
เดือนเดือนเดือนเท่าไหร่เดือนสามร้อย
เดือนสามร้อย
สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวอึ่งเขยภูไทก็ได้มาอยู่ ท่าแคมของบ้านคันธาจารย์เนาะพี่น้อง พอดีรอท่าเรือเนาะเพราะว่า เรือเขาเจ้าสิมาเอาไป ข้ามทั้งพูนพี่น้องทั้ง ดอน ดอนถ้ำเงิน เป็นพังประเทศลาวอีกพี่น้องพังนั่นบ่แม่นพังประเทศไทยเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็มีเวียกแน่เนาะก็เลยสิไป ขี่เรือไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งชมไปทั้งพุ่นเนาะเพราะว่าฟังทั้งพุ่นมีไฟฟอกไฟฟ้า มีให้หนอกให้หน้าครบเบิดได้พี่น้องทั้งพุ่นนะมีบ้านพร้อมเนาะพี่น้อง มีเฮือนหลายหลังเนาะพี่น้องอยู่ทางดอน ถ้ำเงินนี่เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเอาเรือมาเอาเนาะพี่น้อง บ้านนี่นะทั้งบ้านตาจานเพิ่นก็มีโครงการเฮ็ดกันเจือนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลัง เฮ็ดกันเจือนเดี๋ยวนี้พี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮาก็สิข้ามไปดอนถ้ำเงินเนาะพี่น้องเนาะ เรือกำลังมาเอาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ข้ามไปดอนถ้ำเงินพี่น้องเอ้ย อู้เรืออาจสิแม่นลำนั่นเด้อพี่น้อง เรือกำลังข้ามมาเอาเนาะพี่น้องแต่สิแม่นลำนี้หรือบ่เนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเที่ยวชมดอนถ้ำเงินเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่บ้านคันตาจารย์ ตอนนี้บ้านคันตาจารย์เพิ่นกำลังเฮ็ด กันเจือนมีโครงการเฮ็ดกันเจือนเนาะ เบิดเมืองไซภูทองนี่มีบ้านคันตาจารย์บ้านเดียวพี่น้องที่ว่า มีโครงการเฮ็ดกันเจือน ตะพังแม่น้ำคลองเนาะพี่น้อง มีเรือมาเอาได้พี่น้องมื้อนี้ ได้ข้ามไปเล่นดอนถ้ำเงินได้มื้อนี้ คือมาหลายคนแท้มาเอาก็ได้ มาสามสี่คนพุ่นบ่นี่ อืม โอ้ยเนาะ พากันมาเอาหลายอีหลีนี่นี่ย่านหลงทางบ่ เพิ่งเด้อ ไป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 นี่ โอ้ยเนาะ บ่เคยนั่งเรือได้นี่ย่านเรือได้นี่ โอ้ โซเฟอร์ได้นี่ มาได้พี่น้องเอ้ยครั้งแรกได้นี่ไปลินดอนทำเงินนี่ มีเรือมาเอาครั้งแรกได้พี่น้องเอ้ย พูดบันดอน โมเมนต์ฟังประเทศไทยได้พี่น้องเอ้ยฟังลาวได้ทั้งคุณนะ มีไฟฟอกไฟฟ้าอย่างดีเลย เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องชมไปน้ำ เส้นแม่น้ำคลองเนาะ ไปไปพี่น้องไปเล่นบ้านดอนทำกัน ไปเล่นบ้านดอนทำเงินเด้อ แดดก็ส่องหน้าส่องตาอยู่ ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือข้ามไปดอนทำเงินเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าก็มีเวียกแน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง ขึ้นไปชม บรรยากาศทั้งบ้านดอนทำเงินเนาะพี่น้องเนาะ ฟองบ่แห้งปานใด เดี๋ยวฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านท่าบ้านดอนทำเงิน แม่นบ่ครับบ้านดอนทำเงินบ่ อ๋อ อ่าฮอดแล้วบ้าน
ลงให้ลง
ไป
เดี๋ยวผมอาจจะหาแล้ว
กำลังขึ้นท่าบ้านดอนถ้ำเงินพี่น้องเลย พูน ตะพังผู้ เข้าเจ้ากำลังเฮ็ดกันเจือนบรรคัตจารย์ ตอนนี้เขาก็ ข้ามมาบ้านดอนถ้ำเงินแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เลาะ ชมบ้านดอนถ้ำเงินเนาะ ครั้งแรกพี่น้องที่ได้มาดอนถ้ำเงินนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเที่ยว ในหมู่บ้านดอนถ้ำเงินเลยเนาะ มื้อนี้ก็มีน้องชายเพิ่น พาเที่ยวมื้อนี้ พาเที่ยวบ้านดอนถ้ำเงิน ไฟโซลาร์เซลล์พี่น้อง ไต่ตาม เส้นทางท่าลงเนาะ เป็นดอนที่ว่ามีดินที่กว้างพี่น้อง ดินลายดอนดอนถ้ำเงินนี่น่ามีสวนมีไร่พี่น้องเลย ดอนถ้ำเงินนี่ มีสวนยาง แล้วก็มีหมู่หมู่บ้านพร้อมพี่น้องเลย เมนเสาไฟฟ้าพี่น้องเสาไฟฟ้าขามมาแต่พูนพัง ฟังบ้านคันตาจารย์ขามมาดอนถ้ำเงินเนาะ นี่เด้พี่น้อง บ้านดอนถ้ำเงินที่เขาขามมานี่ โอ้มีรถ จักรพร้อมได้พี่น้องรถจักรกับรถ ไถบุกเบิกนี่ก็มีนะพี่น้อง นาซีเมนเขาเจ้า ใส่เรือขามาเนาะ พวกกัน รถอันจักรแล้วก็รถไถนานี่พี่น้อง อืมเฮือนกับเจ้าก็มีแต่หลังใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย เนาะ มีเฮือนซ่านบ้านซองอยู่คักแน่เนาะพี่น้องเลย เออ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ก็เสียงอือกระทึกคือโคมแท้นี่ มีงานเด้นี่เนาะ โอ้ไปในเฮือนพี่น้องนี่ ฮะ อ่าบ่าวอึ่งเขยผู้ไทยภาษาไทย แม่น โอ้ก็จะมีงานดองเลยนี่ ผู้ที่ย่างกายมาก็เจ้าทำสื่อส่อง YouTube พี่น้อง โอ้ รถสี รถปั่นเขาก็มีเด้อพี่น้องนี่ จานดาวเทียมก็มีครบเบิดเนาะ โอ้แสดงว่าดินเนี่ยกว้างกว้างเติบพี่น้องเลย มีทางหอรถจักรนี่ น่าสิติดกับชายแดนไทยก็อาจสิบ่ห่างกันเนาะพี่น้องถ้าว่าดินมันกว้างปานนี้ อืม เห็นสารบันซองก็เจ้ากันพี่น้องนี่ มาจำ เพื่อนทั้งบันคัตจารย์ได้นี่มีแต่ลังใหญ่ๆ โอ้เห็นยังพ่อเฒ่าแม่เฒ่า <laughs> เออ เห็นยังเนาะ <laughs> เออ น่าสิมีห่านเดียวนี้เนาะห่านขาเนาะ บ่พ่อเฒ่า เบิดในบ้านนี่มีห่านเดียวนี่บ่ห่านขานี่
อืม
แม่น
ห่านน่ะก็น้อยน้อยเดียวหรอก
เออ สองห่านบ่ อืม
ต้องห่านน้อย
จากหลังคาบ้านนี่
สี่สิบ สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด เออ โอ้สี่สิบเจ็ดมันก็ หลายเติบเนาะหลายไอ้สี่สิบเจ็ดนี่ เรือนนี่ เออมีให้หนอกให้หน้ามีคลองน้ำเรียบร้อยเนาะ
เออ มีของน่ะเขาปลูกตะดินนี่
อืมอืมอืม
หลายเติบในปีนี้
บ้านนี้นะถ้าเฮาย่างแต่นี่ย่างไปไปสุดทางพุ่นนะครับอันติดกับชายแดนไทยมันยังมันไกลปานใดไกลแต่บ่
ยัง จะพูดมาว่าสองหลัก
แม่นคือคือจะแม่นตะพังเฮาย่างขึ้นไปพุ่น
อืมยังอยู่นี่เป็นสามส่วนนะ
เออ
ขึ้นไปฮอดคลองน้ำนี่กับลงไปพุ่น
อืม
ฮอดคลองน้ำนี่ส่วนหนึ่งลงของ
อืม
ลงไปพุ่นสองส่วน
สองส่วนจักหลักนี่ห่างไป
แต่กี้เขาก็ว่าเพิ่นก็ว่าสองหลัก
สองหลัก
อืม
อ๋อ
ทางยาวก็สี่หลัก
อืม
ทางกว้างก็สองหลัก
อันมันมันห่างไกลไกลส่ำใดระหว่างตาทางไทยกับมาดอนเฮานี่ตะน้ำ
อ่าน้ำคลองบ่
แม่น
น้ำคลองมันก็ประมาณจักห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
อืมห้าร้อยหกร้อยเมตรประมาณ
โอ้
ประมาณนี้
อืมอืม
เดี๋ยวนี้มันโยดน้ำมันก็กว้างน้ำ
ทางนี้ทางนี้มันก็
อืม มันโยดไปน้ำเนาะ
อืมทางนี้มันก็แปดร้อยเมตร
อืม
ลักไผ่นั่นมหาลักไผ่นี่แปดร้อยเมตร
อืมอืมโอ้อ๋อย่างไปถึงพุ่นก็ไกลเติบเนาะ
อืมก็ว่าทางทางไปพุ่นแล้วใต้ทหารพุ่น
อืมอืม เออมันก็สิไปหาย่างเราไปทางบ่ <laughs> ย่างเลาะลิ้นก่อนไฟฟ้าบ่บ่มา
เออนับเอาไว้
โอ้ยว่ะหาพี่น้องเฮาก็สิพาพี่น้องย่างเลาะอันหมู่บ้านดอนตำเงินเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาข้ามมาจากบ้านคัตจารมาพี่ก็เป็นบ้านหนึ่งอีกพี่น้องจากดอนนี่ก็เป็นดอนนี่เป็นบ้านหนึ่งอีกพี่น้องมีคลองน้ำมีไฟฟ้าอย่างดีพี่น้องมีรถจักรมีรถไถนาครบเบิดพี่น้องเลยอืมบ้านเรือนกำลังใหญ่เติบมีแต่เรือนหลังใหญ่อะพุ่นแหละสุดอันนี้นะอันนี้นะซื้อมาแต่ทั้งเฮาเนาะอันนี้นะ
นี่ซื้อทางเฮาแล้วซื้อในสวรรค์นี่
เอ อ
ผ่านไอโมบายในสวรรค์เด้ตลาดสวรรค์
อืม แต่เก่าน่ะใส่ใส่ของลาว
ใส่ของลาว
ใส่แล้วสัญญาณมันบ่แฮง
สัญญาณบ่แฮง
เลยมาเปลี่ยนอันเป็นซิมไทยเขา
อืมเป็นไทย
โอ้ซิมทูมุก
ซิมทูมูอืม
เดือนเดือนเดือนเท่าไหร่เดือนสามร้อย
เดือนสามร้อย
อืม
ก็ใส่กล้องวงจรนั่นแหละมันบ่มีสัญญาณ
เออ
ตะกี้ใส่กล้องวงจรบ่มีสัญญาณเลยใส่ตัวนี้ซอยว่า
อ่า
ว่าโทรศัพท์แล้วก็โหลดนำตัวนี้
ส่วนหลายบ้านดอนตำเงินเนี่ยเขาใจก็เจ้าใส่อันสัญญาณไทยหรือสัญญาณลาวส่วนหลายใส่
มันซับๆกันเท่าๆกัน
เออสลับกันทั้งไทยทั้งลาวสลับกัน
แต่แต่มาเบิ่งแล้วนี่ก็ลาวหลายกว่า
อืม
ไทยนี่ก็สิบ่หลายเครื่องปานใด
อืมอืม
คือในเรือนนี่ก็มี สามสี่ เครื่องก็ไทยเครื่องหนึ่งก็นั่นก็ลาวเบิด
อืม อ๋อพี่น้องก็สิได้อวยกลับคืนเด้อกลับเมื่อทางบ้านคัตจารย์พุ่นเลยพี่น้อง หลังจากที่เฮามาหลินบ้านดอนทำเงินแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาก็สินั่งเรือข้ามไปอีกพี่น้องข้ามไปฝั่งลาวอีก ฝั่งหนึ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสินั่งเรือข้ามไป เดี๋ยวสิให้พี่น้องชมบรรยากาศทางแม่น้ำคลองแน่เนาะพี่น้อง แล้วก็ทางบ้านดอนทำเงินแน่ ก็ถือว่าเรือนซ่านบ้านซองเพิ่นกะ สักถามมาก็มีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าหลังคาเนาะ เรือนซ่านบ้านซองเพิ่นก็ได้ มีไฟฝอไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลย มีคลองหนอกคลองน้ำเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีโครงการกันเจือนพี่น้อง นาสิเฮ็ดอยู่บ้านคันตาจารย์แล้วนาสิมาเฮ็ดอยู่บ้านดอนทำเงินอีกเนาะกันเจือนเนาะ ว้าลมแห้งแห้งพี่น้องเฮาก็สิอวย หน้าลงตะพังของเดี๋ยวได้พี่น้องเลยวันนี้ แคมของเดี๋ยวโอ้ย ตะพังของจะมาสั้นใช่พี่น้อง โอ้ โอ้บนกันเจือนพี่น้องกันเจือนมันคันตาจารย์ ตอนนี้กับเวลาอยู่ประมาณสี่โมงตรงพี่น้องเลย พอดีสี่โมงตรงเนาะ กำลังกำลังย่างไป หาเรือเนาะพี่น้องเพราะว่าเรือ น้องๆเพิ่นเอาไปจอดอยู่ทั้งพูดพี่น้อง ฟังนั่นก็ลาวฟังนี่ก็ลาวพี่น้อง ก็ถือว่าบ้านดอนทำเงินนี่ก็เป็น ดอนที่ใหญ่เนาะเพิ่นเนี่ยพี่น้อง มีเฮือนซ่านบ้านสอง เอาก็จังได้กา ฝากส่องเด้อพี่น้องผู้ใดที่ เบิ่ง ส่องบ่าวอึ่งเคยผู้ไทยก็ฝากส่อง กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาก็สิได้นั่งเรือกลับเด้อพี่น้องเอ้ย